สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม องค์หลังนางงามจักรวาลนะครับ หรือว่าหนังหลังสวยแชมป์เรามาดูหลังองค์นี้เห็นไหม นี่ครับ หลังแบบนี้โอกาสที่จะได้เจอเจอโอกาสที่จะได้พบเห็นนั้นถือว่า น้อยมาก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 พี่น้องที่รักครับ เห็นไหมครับ หลังแบบนี้ปริแยก สวยงามทั้งสี่ด้าน โอ้โหอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงลึกในรายละเอียดในแต่ละจุดกัน แต่ว่าฉายาองค์นี้คือองค์ หลังนางงามนะครับ หลังสวยแชมป์หรือหลังนางงาม นี่ครับ ลักษณะขอบข้างโค้งบิดอย่างเงี้ยโอ้โห สุดๆเลยนะพี่น้องครับ โค้งบิดอย่างเงี้ยถือว่า อลังการงานสร้างแล้วเห็นไหมนี่ครับ ธรรมชาติอย่างยิ่งเลยหลังข้าง ด้านหน้าก็ไม่ธรรมดาครับด้านหน้าก็เป็นสวยสมบูรณ์พิมพ์คมชัดลึกมากๆ เนื้อหนึกนุ่มนะครับสีก็จะออกเป็นลักษณะสี ขาวอมเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีพื้นของวัดระฆังเนื้อก็หนึกนุ่มมากๆเลย นะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมนะครับ ตัดชิดนะครับตัดชิดนะครับเห็นไหมครับตัดชิดลักษณะการตัดก็จะเป็นการตัดแบบนี้นะพี่น้องครับ ตัดลงไปอย่างนี้จากหน้าไปหลังก็จะตัดชิดตรงนี้ นี่ครับ สวยสมบูรณ์เหลือเกินพี่น้องที่รักครับ ติดตามครับมาเจาะลึกกันทีละจุดละจุดเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อพี่น้องไปต่อยอดสำหรับพี่น้องท่านไหนที่เก่งแล้วก็ขอให้ผ่านได้เลย สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ <coughs> คิดว่าความรู้นี้เป็นประโยชน์ก็ไปต่อยอดนะครับ การเรียนรู้เราต้องต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ความรู้นะครับเรียนทันกันหมดนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคุณงามความดีนะพี่น้องที่รักครับ เพราะนั้นนี่คือความงดงามของการศึกษาการเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆัง องค์นะครับหลังจักรวาลนะครับหลังนางงามองค์นี้ครับผม